หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ยังคงมีเพื่อนๆมาถามว่าเอ๊ะแอดหวานช่วงเนี้ยดูเรื่องอะไรดี พอแอดหวานบอกไปว่าตอนเนี้ยดูเรื่องไอ้นั่นอยู่นะลิขิตรักสองนักขลาแล้วก็ทำนองรักกังวานแดนดินนะคะ ก็มีการถามว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอนะคะเอออะพยายามจะคิดในแง่ดีว่าหลายๆท่านก็คงจะแบบโอ๊ยงานมันยุ่งรัดตัวมากๆนะคะ บางทีก็ต้องออกไปเดทเนาะไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้ ก็เลยไม่มีเวลาอัปเดตซีรีส์จีนใช่ไหมก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะอ่ะมา ก็ถ้าแอดหวานมีเวลาแอดหวานก็ยินดีที่จะบีฟให้เพื่อนๆนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องทำนองรักกังวานแดนดินนะคะ ก็หวานให้เป็นสโลแกนแบบสั้นๆละกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมองหาซีรีส์ที่เป็นแนวแบบจีน costume โบราณพระเอกนางเอกนะคะ หล่อแล้วก็สวยน่ารักนะคะ เป็นคู่รักนักสืบเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงาน แล้วก็มีมีเรียกได้ว่าเป็นวัยที่ยังหวานแหววกันอยู่นะคะ ก็ดูเรื่องนี้ได้เลยนะคะ สนับสนุนมากค่ะ ไปดูได้ที่ไหนนะคะ ซับไทยตัวโตที่แพลตฟอร์ม Mango ที วี นะคะ ก็ไปรอดูกันได้ที่นั่นอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะนางเอกที่มีความเก่งในเรื่องของการสืบคดีแล้วก็พระเอกนะคะ ซึ่งก็มีความโหดแล้วก็ความเก่งความเย็นชาแล้วก็มีปมของชีวิตเยอะมากๆเลยค่ะ ก็พระเอกนั้นก็จะมีชื่อเสียนะคะ ไม่ใช่ชื่อเสียง ชื่อเสียที่ว่าเขานั้นขายพ่อของเขาขายตระกูลเซินทำให้ตัวเขาเองนั้นรุ่งโรจน์แล้วก็เข้ามาเป็นใหญ่เป็นโตในราชสำนักนั่นเองนะคะ ถือว่ามาเป็นเหมือนกับมือมือซ้ายของท่านไทหองไทเฮากันเลยทีเดียวค่ะในระหว่างที่เขานั้นเหมือนกับว่าทำงานจงรักภักดีให้ไทหองไทเฮามาเรื่อยๆเนี่ยก็เขานั้นก็สืบหาความจริงมาด้วยนะคะ ต้องการจะทวงความยุติธรรมให้กับท่านพ่อของเขาแล้วก็ตระกูลเซินนั่นเองค่ะ ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นก็เป็นเหมือนกับอารักษ์เนาะ ถ้าเทียบกับตำแหน่งในออฟฟิศในสมัยนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเสมียนตัวเล็กๆนะคะ คนหนึ่งเพราะว่าสมัยจีนโบราณนี่ก็ผู้หญิงไง แหมออกไปทำงานนอกบ้านก็ยังได้รับการดูถูกดูแคลนจากผู้ชาย แล้วก็เงินก็ได้น้อยกว่าตำแหน่งตำแหน่งก็มีความติดขัดไปหมดเอาง่ายๆนะคะสำหรับชีวิตผู้หญิงในสมัยโบราณ แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นก็มีความคิดในแง่ดีก็คือนางจะต้องเจริญก้าวหน้าในสายวิชาชีพให้ได้นะคะ ก็พยายามจะสอบเป็นขุนนางในราชสำนักให้ได้เช่นเดียวกัน ก็อุทิศตนเพื่อการสืบสวนคดีนะคะ ก็ทำไปแทบจะทุกคดีที่มีในเรื่องเนี่ยนางเอกของพวกเราก้าวเท้าเข้าไปทุกคดีเลยนะคะ จากนั้นก็ด้วยสถานการณ์แล้วก็โชคชะตาที่ผสมผสานกันนะคะ ปนเปกันไปหมดเลยนะคะ ไปทำกันบ้านนะเพื่อนๆหาเวลาไปดูนะคะ ก็ทำให้คู่รักนักสืบทั้งคู่เนี่ยค่ะ ต้องแต่งงานนะคะ เป็นการแต่งก่อนรักที่หลัง เพราะว่าเป็นเหมือนกับราชโองการจากไทหองไทเฮา หลังจากนั้นพวกเขาได้อยู่ใกล้กันค่ะ ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ก็ไล่ตามอาชีพความฝันแล้วก็แก้แค้นนะคะของแต่ละคนไปค่ะ ก็เริ่มเริ่มนะคะ เรียกได้ว่าคดีความทุกอย่างความลับทุกอย่างมันก็ไปพร้อมๆกับการตกหลุมรักนะคะ ทีละนิดทีละน้อยนะคะ แล้วก็ตกพลั่วลงไปนะคะ ก็ในตอนนี้ถ้าเพื่อนๆรีบไปดูเลยนะคะ เขาได้กันแล้วนะเพื่อนๆ เขาสารกลายเป็นข้าวสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไม่ทันแบบ อืม บางทีแล้วการที่แบบไม่ได้ดูซีรีส์ไปพร้อมคนอื่นๆเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยเออเขาผ่านฉากนั้นไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่งจะมาถามแอดเขาได้กันจริงไหมเนี่ยเขาได้กันใช่ไหมโอ้โหใจเย็น <laughs> แหมเขาไปเรื่องอื่นกันแล้วอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ถึงบอกว่าเวลาที่แบบเออดูเรื่องไหนก็ดูตามๆกันมาเดี๋ยวคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็จะไปหงุดหงิดใส่คนอื่นเขาอะไรนะถามไปแล้วก็ไม่ตอบสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ทีนี้ในเรื่องนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของปีที่ห้าของการครองราชย์นะคะของจักรพรรดิหยวนเหอในราชวงศ์ชางค่ะก็คือแคว้นต้าชางนั่นเองนะคะจักรพรรดิชื่อว่าเหวินจงเสี่ยวหวนนั่นเองค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีเรื่องราวความเป็นมานะคะเพราะว่าเออสิ้นพระชนกันไปหมดแล้วแล้วก็บางบางพระองค์ก็ป่วยแล้วก็แบบเออดับสิ้นพระชนไปจนกระทั่งได้หลานชายขององค์จักรพรรดินะคะขึ้นมาครองบัลลังก์ตั้งแต่ตอนที่เป็นทารกโดยที่มี ท่านไทหองไทเฮาชื่อของท่านคือโจเจียวนะคะซึ่งนักแสดงก็เอาเบอร์ใหญ่มามากๆเลยนี่ก็คือหนึ่งในตำนานของเมืองจีนนะคะนั่นก็คือคุณเหอชายเฟยนั่นเองค่ะก็มานะคะโอ้สวยค่ะหน้าตึงเป๊ะเลยนะคะก็เป็นไทหองไทเฮาที่ก็มีอดีตจริงๆแล้วในนิยายนี่คือท่านก็เด็ดมากเนาะในในในสมัยที่ท่านสาวๆแต่ว่าในเวอร์ชั่นบทละครนี้ทำให้ท่าน soft อะทำให้แบบเอ่อทำให้แบบบทดูดีอ่ะบทแบบต้องได้รับความนับถือนะคะไปหวั่นว่าน่าจะจนจบเรื่องอ่ะหวั่นว่านะอ่ะทีนี้ท่านก็อยู่นะคะหลังม่านนั่นแหละแล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเหมือนกับยึดอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียวจะใช้คำนี้ได้ไหมได้อยู่เพราะว่าหลานชายตัวเล็กกระจึงหนึ่งนะเพื่อนๆยังยังแบบทำภารกิจทำราชกิจอะไรไม่ได้เลยนะคะสันตู้ค่ะพระเอกของพวกเรานั้นนะคะถือได้ว่าเขาเป็นหัวหน้านะคะหัวหน้าของเราบรรดาขุนนางอยู่ฝ่ายหนึ่งเออเขาดูแลแบบองครักษ์ชั้นในนะคะมีหน้าที่แบบคานอำนาจตรวจสอบการทุจริตอะไรประมาณนี้ค่ะของเราบรรดาขุนนางแล้วก็ทำงานแบบเรียกได้ว่าเออมีงานในในทางลับให้กับไทหองไทเฮาด้วยไม่ว่าจะเป็นการสืบสวนแล้วก็เป็นการแบบส่งไปลอบสังหารใครก็ตามแต่ต้องเป็นพระบัญชาของไทหองไทเฮานะคะก็ถือได้ว่าทำงานประสบความสำเร็จอย่างเหนือชั้นมาหลายๆครั้งเลยค่ะแต่ว่าวิธีการมีความโหดเหี้ยมแล้วก็เด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาประชาชนหรืออะไรแบบเนี้ยทุกทุกอย่างในแว่นแคว้นก็จะเรียกเขาประมาณว่าโหดๆอ่ะก็เป็นท่านยมทูตขาวนะคะป๋ายอูซางนั่นเองค่ะส่วนตู้พระเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาเป็น introvert หรือว่าเป็นอะไรกันแน่คือเขาไม่คบใครเลยค่ะเพื่อนๆในราชสำนักเขาก็ไม่เอาตัวไปใกล้ชิดกับใครเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าทุกคนแบบรู้สึกระวังเขาไปหมดเลยนะคะมองเขาด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัยเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนเหมือนกับลอยๆอยู่เออนอกจากลูกน้องคนสนิทของเขาแล้วก็แบบองครักษ์คู่ใจของเขาอย่างจิงหลินอะไรอย่างเงี้ยก็คือสนิทกับเขาที่สุดแล้วแต่ถ้าเป็นเหล่าบรรดาขุนนางหรืออะไรเงี้ยคือเขาไม่เลยนะคะเขาอยู่คนเดียวลอยตัวเรียกได้ว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับขุนนางท่านอื่นๆเลยนะคะเขาเป็นคนฉลาดมากค่ะแล้วก็เออด้วยความเป็นพระเอกไงมีตั๋วพระเอกนะคะก็ทำความดีมานานๆนับประการนับไม่ถ้วนเลยให้กับแคว้นนะคะดังนั้นแล้วเหล่าบรรดาราชวงศ์บางคนเนี่ยค่ะอย่างองค์ชงองค์ชายนะคะก็ยังมีการเอออ๋องเอ๋งเนี่ยก็มีการอิจฉาเซินตู้ด้วยอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะคนที่ไม่สามารถจะเอาเซินตู้มาอยู่ฝั่งของของพวกเขาได้นะคะก็จะยิ่งแบบคอมเมนต์เซินตู้เข้าไปใหญ่ค่ะแล้วเหตุการณ์นะคะมันก็เกิดขึ้นเนี่ยอย่างนี้แหละก็คือราชวงศ์อยากจะได้เซินตู้มาอยู่ฝั่งเดียวกับตัวเองถ้าเอามาไม่ได้ก็ต้องแบบหนึ่งควบคุมเอาไว้ให้อยู่ใต้แบบใต้อุ้งมือให้ได้หรือไม่สองก็คือต้องกำจัดฆ่าไปเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ไทหองไทเฮาเองก็พยายามที่จะควบคุมเซินตู้พระเอกของพวกเราเนี่ยเอาไว้ค่ะวิธีการของนางก็คือเสนอการแต่งงานให้นะเสนอให้หลายครั้งนะเพื่อนๆก่อนที่จะมาถึงคิวของผู้หญิงของตระกูลเหยียนของนางเอกของพวกเรานะคะแต่ทีนี้พอดีว่าพระเอกของพวกเรานั้นไม่อยากจะแต่งงานค่ะก็ทำให้มันเกิดนะคะเรื่องราวต่างๆมากมายเจ้าทรงเจ้าสาวหายไปบ้างนะคะหายแวบไปนะคะ <laughs> แล้วก็บางคนก็แบบตายบางคนก็แบบอุ้ยไม่ไม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็มีเหตุไปอะยกเว้นนางเอกของพวกเรานะคะซึ่งก็มาแทนพี่สามของนางอีกทีหนึ่งนะคะก็นางเอกเป็นคุณหนูหกนั่นเองค่ะเป็นยังไงล่ะเห็นไหมน่าดูใช่ไหมรีบไปดูเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะนางเอกของพวกเราจับพลัดจับผลูไปนะคะในวันที่แบบเออนั่งเกี้ยวไปก็มีเหตุการณ์ตื่นเต้นเนาะพระเอกเราก็ไปไล่ตามจับแมงวันให้นะคะในเกี้ยวของเจ้าสาวค่ะเอากระบี่เสียบแมงวันนะคะ <laughs> แมลงวันโชว์สาวค่ะก็ทำให้แหมถ้าเป็นสาวๆอื่นคงวิ่งกระเจิดกระเจิงออกไปทั้งชุดเจ้าสาวแล้วนะคะแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นนอกจากจะเป็นอารักษ์ที่แบบบันบันทึกเรื่องราวของการชันสูตรศพแล้วเนี่ยนางยังชอบไปเรียกได้ว่าเก็บศพอะไรเงี้ยนางทำได้หมดเลยนะคะทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแกอีแค่มาเสียบแมลงวันตายในเกี้ยวของนางแบบเนี้ยไม่ทำให้นางหวั่นไหวได้นะคะแล้วก็นางไม่ไปอยู่แล้วเพราะถ้านางไปตระกูลเหยียนนะคะก็จะโดนประหารนั่นเองจะขัดราชโองการได้ไงก็อยู่กันไปแบบนี้แหละค่ะแล้วทีนี้ก็มีพระรองนะคะซึ่งหลายๆท่านก็บอกแอดวานว่าแอดวานบทอย่างเงี้ยเรียกพระรองไม่ได้ต้องเรียกตัวโกงนั่นก็คือ นั่นก็คืออสูรดำของพวกเรานะคะแหมจะเรียกตัวโกงก็เกรงใจด้วยนะเกรงใจคุณเหมาจื่อจินของแอดวานด้วยหน้าตาจะแหมไฮโซ หน้าตาดูเป็นผู้รักมากดีขนาดนี้นะคะ เอาเป็นเรียกว่าพระรองก็แล้วกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่กันคนละข้างกับพระเอกของพวกเรานะคะ แต่ว่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่โอ้โหมีเรื่องราว คือชีวิตเขาน่าสงสาร แต่บอกแล้วคำว่าน่าสงสารจะเอามาเป็นต้นเหตุที่จะให้เขาไปฆ่าคน แล้วก็ทำแต่เรื่องชั่วร้ายไม่ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็มีความแตกต่างจากส่วนตู้นั่นเอง คนหนึ่งพยายามจะเรียกร้องความยุติธรรมในทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้เพื่อตัวเองจะได้ก้าวขึ้นไปในอำนาจนะคะ ก็ต่างกันระหว่างพระเอกแล้วก็พระรองของพวกเรานั่นเองค่ะเรื่องราวนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมันก็สบายๆอ่ะ ยกเว้นว่าเออนางเอกของพวกเราบางทีก็แบ๊วเกินนะคะ บางทีก็แบบอื้อหือจะเข้าไปยุ่งทำไมนะคะ ถ้าไม่มามันจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็มีบางบทที่ก็แบบเออน่าหยุมหัว แต่ก็บอกอีกทีหนึ่งว่ามันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะคะ มันก็ต้องมีแบบนี้แหละ มันต้องเปิดโอกาสนะคะ ให้พระเอกนั้นได้เข้าไปช่วย ได้เข้าไปใกล้ชิด ได้แสดงถึงความแบบหัวใจของเขามีแต่เหยียนชิงอะไรแบบเนี้ย เออ มันก็ต้องทำให้นางเอกนั้นบางครั้งมีความฉลาดแบบฉลาดไม่รอบไม่รอบตัวอะไรแบบเนี้ย ฉลาดก็จริงแต่ว่าไม่คิดให้รอบคอบ ก็จะเปิดโอกาสให้พระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ได้ไปช่วยนางเอกก็ทำให้พวกเราแบบฟินไปนะคะ แล้วก็ตอนที่เขาอยู่ที่จวนด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ไม่สามารถจะทำให้เพื่อนๆนึกภาพออกได้ชัดๆ ต้องไปดูกันเองนะคะ มีบังคับ เอิ่ม ใช้คำว่าบังคับเหรอ ก็ใช้คำว่ามีการต่อรองป้อนอาหารบ้างโน่นนี่นั่นมีการแหย่กันไปแหย่กันมาเล่นบ้าง มีการจ้องตากัน อุ๊ยตายแล้วเคิมๆ แล้วก็จะจุบๆกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็มีหมดเลยนะคะ ก็ไปดูกันนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ซีรีส์จีนโบราณเรื่องนี้มีทั้งจูบเปียกแล้วก็จูบแห้งนะคะ จูบเปียกก็คือเขาไปจูบกันในแบบบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ในน้ำอะไรประมาณนี้ก็เป็นฉากแบบโรแมนติกเนาะ ก็ใส่เข้าไป <laughs> แล้วก็จูบแห้งก็มีจูบบนตรงบนเตียงนะคะ เขาก็ได้กันแล้ว แล้วก็มี มีแบบเป็นฉากน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งบอกแล้วมีทั้งจูบเปียกแล้วก็จูบแห้งด้วยนะคะ ในส่วนที่เป็นคดีลึกลับก็น่าสนใจดีนะคะ ก็การผูกเรื่องเนาะ เออ ทุกๆคดีของเรื่องนี้นะคะ มันมีความเกี่ยวข้องกันทั้งเบื้องหลังนะคะ ของการแก้แค้นของพระรองนะคะ ไหลลั่วจือ แล้วก็ทางด้านของพระเอกเซินตู้ด้วย แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ซึ่งในส่วนของละครนั้นก็หยิบเอาไฮไลท์นะคะ ซึ่งไม่ ไม่ใช่ทั้งหมดของนิยายต้นฉบับมาเอามานะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันไม่สามารถจะเกิน สี่สิบ ตอนได้ เราก็เข้าใจ แล้วก็สร้างมาด้วยพื้นฐานที่ว่าเออให้มีความเคารพแล้วก็รักราชวงศ์อยู่ก็คือราชวงศ์เก่าก่อนเก่าแก่นั้นก็ยังมีคนดีอยู่บ้างนะคะ <laughs> จริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่มีคนดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วราชวงศ์นะคะเข้าใจได้คือในในเรื่องเนี้ยในหนังจีนเนี่ยในซีรีส์จีนเนี่ยนะคะ คือกว่าที่พวกเขานั้นจะเหลือรอดมาได้แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ในตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคิดดูว่าเหล่าบรรดาฮาเลมของจักรพรรดิเนี่ยมีได้เต็มๆเลยคือ สามพัน คนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่แน่จริงเนี่ยแหมจะอยู่ขึ้นมาเป็นฮองเฮาจากนั้นเป็นไทเฮาแล้วก็ขึ้นมาเป็นไทหองไทเฮาได้อย่างไรนะคะมันก็ต้องเหยียบศพขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องราวมากมายที่จะต้องแบบจัดการนะคะความน่ารักของพระเอกนางเอกนะคะคือด้วยความที่รูปลักษณ์ของน้องๆเขาน่ารักอะเวลาเขาอยู่ใกล้ๆกันปฏิสัมพันธ์เนาะโน่นนี่ก็ดูดีไปหมดเลยนะคะเราก็แบบอุ้ยแอบยิ้มไปกับเขาด้วย <laughs> อยู่หน้าจอเนาะก็ดูพวกเขามีความเข้าใจมีความรู้สึกแบบมองแบบเขาแบบเป็นห่วงซึ่งกันและกันมากๆนะคะแต่บางทีก็มีความเข้าใจผิดกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะอย่างพระเอกนี่ก็หึงค่ะหึงเก่งนะคะแต่ส่วนนางเอกนี่ก็แบบอืมรักอะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าผู้ชายคงไม่รักเราหรอกเพราะฉะนั้นเราก็แบบไม่สนไม่สนเนาะทำเป็นแบบไม่ไม่รู้แล้วกันเออทำเป็นทำเป็นแบบว่าเออก็คงไม่รักฉันหรอกอะไรประมาณนี้นะคะเอาละไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้ก็มีอย่างพันฉือก็เป็นพระรองที่ดีพร้อมไปซะทุกอย่างเลยนะคะก็ก็ดีก็ก็เอาเป็นว่าพระรองก็เป็นของพวกเราแล้วกันทำผมก็มีสไตล์มากๆเลยนะคะมีการเอามาเบี่ยงที่หน้าผากโน่นนี่นะคะคัดนักแสดงมาได้สวยมากๆเลยนะคะตอนนี้รอดูฉากของคุณเผิงเสี่ยวหรันค่ะเดี๋ยวจะมานะคะมาเป็นตัวแทนในตอนสาวๆนะคะของท่านไทหองไทเฮาของพวกเราค่ะในช่วงที่ยังเป็นแบบฮองเฮาโจอยู่นะคะแหมบอกแล้วจริงๆแล้วฮองเฮาโจเนี่ยนะคะเป็นตัวตึงเลยนะคะของเรื่องนะคะกว่าจะสาวเข้าไปถึงได้นะคะแต่เรามาดูกันว่าในบทละครนั้นจะพาเราไปถึงไหนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าคงจะคงจะบีฟละครเรื่องนี้แล้วทำให้หลายๆท่านนั้นอยากจะแบบเออเข้าไปดูเนาะไปดูเป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ